เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ UID ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ 5,000 บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน QR Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา update patch ใหม่ประจำเดือนมิถุนายนปี 2020 ให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับว่าในเดือนมิถุนาที่คลาส 4 กำลังจะเข้ามาเนี่ยมีอีเวนต์อะไรเด็ดๆโดนๆให้เพื่อนๆมาทำกันบ้างนะครับและมีแพ็กเกจอะไรมาให้เพื่อนๆได้เปย์กันบ้างนั่นเองนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับก็สำหรับเดือนนี้เนี่ยกิจกรรมจะชื่อว่า Super Ready นะครับผมอ่ะมาดูกันที่กิจกรรมแรกนะครับกิจกรรมแรกนะครับก็เหมือนกับทุกๆเดือนนะครับก็คือ Puzzle Event นั่นเองนะครับก็คือตลอดทั้งเดือนเนี่ยจะมีให้เราเก็บจิ๊กซอว์ทั้งหมด 9 ชิ้นนั่นเองนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนาไปจนถึงวันที่ 1 กรกฎาคมเลยนะครับนะก็สะสมจิ๊กซอว์ให้ครบ 9 ชิ้นนะครับสะสมครบ 1 ชิ้นนะครับได้ Mysterious Box SP นะครับก็เป็นกล่องสุ่มเนาะ1ชิ้นนะครับผมสะสมครบ 3 ชิ้นนะครับได้ Gold Medal แล้วก็ Smooth Rune นั่นเองนะครับเป็นเฟืองทองกับ rune สีน้ำเงินนั่นเองนะครับสะสมครบ 6 ชิ้นนะครับได้เป็น Playing Card นะครับแล้วก็ Valkyrie Gift นั่นเองนะครับและสะสมการ์ดสะสมครบ 9 ชิ้นเนี่ยจะได้การ์ด Limited Super Lady ไปด้วยนะครับผมอันนี้ก็น่าจะได้อยู่แบบช่วงสิ้นเดือนเนาะสำหรับ 9 ชิ้นตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูความสามารถอีกทีนึงนะครับว่าการ์ด Super Lady เนี่ยจะทำอะไรได้นั่นเองนะครับผมกิจกรรมถัดไปกิจกรรม Queen นะครับผมเริ่มวันที่1นะครับไปจนถึงวันที่ 8 มิถุนายนนะครับเวลาตี 5เลยนะครับผมก็คือให้เราไปที่พรเทล่านะครับผมแล้วก็เป่ายิงฉุบนะครับกับชาย Envoy นะครับผมแล้วก็ถ้าเราเป่ายิงฉุบชนะนะครับเราจะได้เป็นของรางวัลเป็น Q's Magic Box นะครับแล้วก็ Glittering Rune Stone นะครับก็คือ Rune S แบบสุ่มนั่นเองนะครับโอ้โหงานนี้บอกเลยว่าต้องโดนเพราะว่ากิจกรรมนี้1สัปดาห์นี่คือเราจะได้ rune 7 อันเลยนะโคตรคุ้มนะครับผมอ่ะกิจกรรมถัดไปนะครับกิจกรรมเช็คอินนะครับผมเป็นภารกิจกลางพร5วันนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเราจะสามารถรับภารกิจได้ตั้งแต่วันที่1มิถุนาไปจนถึงวันที่15มิถุนายนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มาทำ late เนี่ยเราสามารถที่จะทำภารกิจไปได้จนถึงวันที่22มิถุนายนนั่นเองนะครับอ่ะก็คือให้เราไปที่พรนะครับผมแล้วก็รับภารกิจ Star Confession นะครับเป็นภารกิจต่อเนื่อง5วันนะครับจบภารกิจแต่ละวันนะครับจะได้เป็น Q's Magic Box นั่นเองนะครับผมแล้วก็จบภารกิจในวันที่5เนี่ยจะได้ Dreamy Rocking Horse Blueprint นั่นเองนะครับผมหน้าตาจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันในกิจกรรมจริงๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกิจกรรมเข้ามาเนี่ยผมจะทำเป็นคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับถัดไปครับ Super Ready Friend นะครับผมกิจกรรมนี้จะเริ่มวันที่8นะครับไปจนถึงวันที่22มิถุนายนนั่นเองนะครับผมก็คือให้รับภารกิจ Super Lady Friend ที่ Poling Island นะครับ Poling Island ใครไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับก็อยู่ด้านขวาของ Sawgrass Desert นะครับ map ทะเลทรายนั่นเองนะครับผมจบ 1 ภารกิจนะครับมีโอกาสที่จะเปิดได้ Q's Magic Box 80% นะครับมีโอกาสที่จะเปิดได้ Q's Toy Box 19% นะครับแล้วก็มีโอกาสแค่ 1% เท่านั้นนะครับที่จะได้ Giant Lollipop นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจบ 3 ภารกิจก็คือจะเพิ่มโอกาสของ Q's Toy Box เนี่ยลดลงนะครับแล้วก็ Giant Lollipop เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 3% นะครับผมแล้วก็ถ้าจบ 5 ภารกิจเนี่ย Giant Lollipop เนี่ยจะเพิ่มเป็น 5% เลยนะครับก็ ลุ้นกันไปว่าจะได้หรือเปล่านะครับกิจกรรมนี้อยู่ยาวเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวต้องลองไปเล่นกันดูนะครับผมว่ามันจะมีโอกาสเราจะได้ไอตัวที่แบบเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดหรือเปล่านะครับก็ลองไปลุ้นกันดูนะครับผมกิจกรรมถัดไปนะครับมาอีกแล้วมาทุกเดือนนะครับเริ่มวันที่ 22 ไปจนถึงวันที่ 29 มิถุนายนนะครับก็คือกิจกรรมบริจาค gem นะครับผมมาอีกแล้วครับรอบนี้ก็จะมีเป็น Aquamarine Topaz Amethyst นั่นเองนะครับผมแล้วก็ เมื่อความสัมพันธ์ถึง 30% 50% 100% นะครับผมจะมีร้านค้า Queen Store นะครับเปิดขึ้นมานะครับผมแล้วก็จำหน่าย Q Toy Box นั่นเองนะครับผมก็น่าจะซื้อได้ทั้งหมด 3 กล่องนั่นเองนะครับผม ถัดไปนะครับผมเป็นกิจกรรมโยโย่จอมซนนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้เริ่มวันที่ 25 นะครับไปจนถึงวันที่ 28 มิถุนายนนะครับแล้วก็จะมีระยะเวลากิจกรรมด้วยครับก็คือ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนั่นเองนะครับผมก็คือให้เราไปที่ Westgate นะครับจะเจอกับโยโย่จอมซนเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยครับผมเมื่อเรากำจัดโยโย่จอมซนได้นะครับผมจะได้รับ Queen's Luggage นะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสได้รับ Lead Leaf Bowl ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับของรางวัลที่เราจะได้นะครับผมถัดไปครับสายเปย์กันบ้างครับผม Refine Job Potion นะครับผมอันนี้จะเริ่มจำหน่ายวันที่ 11 ถึง 18 มิถุนายนนะครับราคาต่อชิ้นเนี่ยคือ 2 Big Cat Coin เท่านั้นเองนะครับผมจำกัดการซื้ออยู่ที่ 999 ต่อบัญชีนั่นเองนะครับก็สำหรับสินค้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นขวด job ที่ให้ค่า job ถึง 4 ล้านนะครับผมและเราสามารถกดได้ตั้งแต่เลเวล 80 ขึ้นไปนะครับใครที่อยากจะเร่ง job นะครับให้ทันคลาส 4 นะครับผมก็บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับผมสำหรับ เจ้าขวด job ตัวนี้นะครับสามารถเร่ง job ของเราได้แบบรวดเร็วมากๆเลยนะครับผม ถัดไปนะครับผมเป็นสายเปย์เหมือนกันครับ Q's Lucky Bag นะครับผมกิจกรรมนี้เนี่ยก็คือจะเริ่มวันที่ 18 นะครับไปจนถึงวันที่ 25 มิถุนายนนะครับราคาสินค้าเนี่ยกล่องละ 15 Big Cat Coin ครับผมแล้วก็ไม่จำกัดการซื้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถกดซื้อได้เรื่อยๆตามที่เพื่อนๆไหวนะครับผม นะสิ่งที่จะได้รับนะครับจากเจ้าตัวกล่องนี้นะครับก็คือ Oracle Crystal นะครับ Oracle Dust นะครับแล้วก็มีโอกาส 25% ที่จะได้รับโทเค็นไปแลก costume ด้านขวาตรงนี้ด้วยนะครับด้านขวาตรงนี้เนี่ยก็ต้องให้เครดิตรูปกับ Cerulean Blue ด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับโอเคฮะและกิจกรรมสุดท้ายนะครับผมก็ เป็นกิจกรรมสายเปย์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมเขียนผิดนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันขายวันที่ 30 มิถุนาไปจนถึงวันที่ 7 กรกฎาคมนั่นเองนะครับนะ อันนี้เขียนผิดขออภัยด้วยนะครับ ราคาสินค้าก็จะอยู่ที่ 10 Big Cat Coin ต่อกล่องนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็จำกัดการซื้ออยู่ที่ 100 กล่องนะครับ ภายในกล่องเนี่ยจะได้อะไรบ้างครับผม ภายในกล่องจะได้วัตถุดิบบอส EP 7 1 ชิ้นนะครับผมก็ใครที่แบบว่าอาจจะอยากเร่งทำพวก กำไรม่วงอะไรพวกนี้นะครับ โล่ม่วงต่างๆเนี่ยก็สามารถเร่งได้ด้วยขยะบอสพวกนี้นะครับ แล้วก็ได้ 100,000 เซนีด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวกล่องนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคฮะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกกาชาร่างพรกาชากลางพรเนี่ยซึ่งมันมาแน่นอนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการสรุป update คร่าวๆอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ากิจกรรมต่างๆเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกให้เหมือนเดิมทุกเดือนนะครับผมไม่ลืมแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาพูดคุยสดๆใน stream นะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันได้ใน Fanpage ของ junqko นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ